สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักเสี้ยนจ้าอันนี้เอิ้นว่าผักเสี้ยนเด้อจ้าคันผู้ใดเคยกินส้มผักเสี้ยนอันนี้ล่ะเด้อจ้าที่เขาไปเฮ็ดส้มผักเสี้ยนเนาะแต่ว่าผักเสี้ยนสิมีอยู่สองแบบเด้อจ้าถ้าก้านแดงจั่งซี้นี่คือกินได้แต่ถ้าเป็นก้านสีแหล่ๆสีม่วงๆนะคือผักเสี้ยนผีเนาะจ้าเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินเนาะ อันนี้เราก็จะเก็บมาจ้าเก็บอยู่สวนมันข้างบ้านเลยจ้า เก็บมาเราก็สิมา ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดไว้ให้มันเหี่ยวเนาะจ้ะนี่ค่ะถ้ามันมีรากมีหยังที่มันแก่แล้วเราก็เด็ดออกเนาะ ถ้าผู้ใดเคยกินส้มผักเสี้ยนจะรู้ว่าส้มผักเสี้ยนนี่แซ่บมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้ขี้ดินให้อิหยังมันออกให้หมดเนาะ ช่วงนี้ผักเสี้ยนกำลังเกิดดีจ้าพี่น้องอยู่ตามพวกสวนพวกอิหยังเนาะ มันจะเกิดขึ้นมาตามแถวคูมันจ้ะข้างบ้านก็คือปลูกมันสำปะหลังเราก็จะ ได้กินส้มผักเสี้ยนแบบนี้ทุกปีเลยจ้า ฤดูหนาวๆเราก็คั้นส้มผักเสี้ยนไว้กินกับข้าวกับป่นเนาะกินกับป่นอีกะปูจ้ะ นี่ค่ะเราก็เอามาตากแดดให้มันเหี่ยว ผักเสี้ยนคือมันจะมีความแบบเหม็นเขียวหรือว่าความหืนความอิหยังอยู่ในโตหลายแรงจ้านี่กระถินน้อยก็ตากแดดไปประมาณ ครึ่งมื้อเลยจ้ะให้มันเหี่ยวเนาะเพื่อเวลาเราไปคั้นมันจะได้แบบว่าบีบน้ำเหม็นเขียวอิหยังมันออกง่ายๆเนาะ เฮ็ดคล้ายๆส้มผักกาดหินที่กระถินน้อยเคยลงคลิปไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วจ้ะวิธีการขั้นตอนเดียวกันเลยแต่ว่าส้มผักเสี้ยนจะใช้เวลาในการคั้นค่อนข้างหลายเนาะจ้ะเพราะว่ามันจะเหม็นคักเลยจ้ะ นี่ค่ะเราก็เอาเกลือขั้นตอนแรกเราก็เอาเกลือไปคั้นกับผัก ให้มันแบบว่าเอาความเขียวความเหม็นอิหยังออกให้เบิดก่อนเนาะแล้วจั่งสิเอาไปคั้นเป็นส้มผักได้จ้ะถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนี้มันจะบ่เป็นส้มผักเนาะ นี่ค่ะคั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะใส่เกลือหลายๆตอนนี้ต้องแบบว่าถ้า <laughs> มีผู้ใดอยู่ข้างๆนี่ต้องเอิ้นมาคั้นซอยเลยเด้อจ้าเพราะว่ามันจะใช้แบบว่าพลังงานมากมายมหาศาล <laughs> ปวดข้อมือเลยจ้ะกว่าจะคั้นให้มันแบบว่า เซาเหม็นเซาเขียวได้เนาะ ผักเสี้ยนตอนที่ยังบ่เป็นส้มผักนี่สิแบบเหม็นเขียวแรงจ้ะแต่ว่าคันเป็นส้มผักก็สิเป็นหอมแซ่บอีกแบบหนึ่ง นี่ก็คั้นแบบจนค่ำเลยจ้ะ นี่ค่ะน้ำเขียวๆต่างๆสิออกจากผักเสี้ยนตะกร้าหนึ่งคั้นแล้วก็สิเหลือประมาณ น่าจะประมาณครึ่งโลจ้ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปล้างน้ำให้ความเหม็นความเขียวออกให้เบิดเลยจ้ะ ล้างให้สะอาด ขั้นตอนการคั้นแล้วก็การล้างนี่สำคัญเด้อจ้า เพราะว่าถ้าล้างบ่ร้อนหรือว่าคั้นบ่ได้น่ะ ส้มผักมันจะออกเฟื่อนๆ มันจะบ่ค่อยส้มแซ่บเนาะจ้ะ มันจะเฟื่อนเลย นี่ค่ะ ก็ล้างไปประมาณ โอ้ย หลายน้ำ 5-6 น้ำเลยจ้ะ จากนั้นเราก็เอาใส่ในกระซ้ำที่คั้นได้สะดวกเนาะค่ะเนาะ เริ่มวิธีการคั้น อันนี้ผักเสี้ยนประมาณครึ่งโลเนาะจ้ะ ก็จะใส่เกลือไปประมาณ2ช้อน ใส่ผงชูรสไปช้อนหนึ่ง จากนั้นก็คั้นให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ส้มผักเสี้ยนนี่จะใส่เกลือหลายกว่าผักอื่นๆเนาะจ้ะ เพราะว่าผักเสี้ยนเพิ่นจะเหม็นเขียวแรงแล้วมันจะส้มยาก ก็ต้องใส่เครื่องปรุงหลายกว่าปกติจักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความมักของรสชาติ ความมักของแต่ละคนเนาะจ้ะ บางคนก็บ่มักกินเค็ม บ่มักกินส้ม ก็สามารถปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงได้จ้ะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวซอยที่จะเฮ็ดให้ส้มผักเสี้ยนมันมีความส้มก็คือข้าวเหนียวเนาะจ้ะ เราเอาไปแช่น้ำจักหน่อยหนึ่งให้มันแบบเปื่อยให้มันเยื่อยออกค่ะ แล้วก็เอามาคั้นให้มันเข้ากันเนาะ ส้มผักเสี้ยนนี่ส่วนมากคั้นเช้าบ่ได้กินแลงเด้อจ้ะ จะต้องแบบว่าข้ามคืนไปอีกคืนหนึ่งเนาะจั่งสิแซ่บ ถ้าส้มผักอย่างอื่นก็คือแบบว่าคั้นเช้ากินแลงก็ได้ แต่ว่าผักเสี้ยนนี่ก็แนะนำว่าต้องข้ามคืนจ้ะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะ มันก็สิส้มยากจักหน่อย นี่จ้า คั้นให้มันเข้ากันเลยเนาะ ขั้นตอนการคั้นนี่จะมีความสำคัญในการเฮ็ดพวกส้มพวกอิหยังต่างๆ ถ้าเราคั้นบ่ได้มันก็สิบ่แซ่บ จากนั้นเราก็สิใส่ในหม้อของเราเลยเนาะจ้ะ แล้วก็จะเอาน้ำข้าวหม่าที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปจ้ะ น้ำข้าวหม่ากับข้าวเหนียวนี่จะช่วยให้ส้มผักมันส้มเร็วเนาะ นี่ค่ะน้ำข้าวหม่าที่เตรียมไว้ น้ำข้าวหม่าก็คือน้ำแช่ข้าว แช่ข้าวเหนียวตามบ้านเราเนาะค่ะ เวลาก่อนเขาเจ้าจะนึ่งข้าวเขาเจ้าก็หม่าข้าวประมาณ 2-3 ชั่วโมงสิ เราก็เอาน้ำข้าวหม่านั่นค่ะ มาแบ่งไว้ถ้าใส่ส้มผักเนาะ ใส่ลงไปให้ท่วมเลยเด้อจ้ะ หรือว่าผู้ใดแบบว่าอยากได้น้ำส้มผักหลายๆจั่งซี้ก็เอาน้ำข้าวหม่าใส่หลายๆเนาะ นี่ค่ะ ก็สิใส่ลงไป กระถินน้อยมักน้ำหลายจักหน่อย จากนั้นก็โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง ตอนที่เฮ็ดเสร็จนี่ประมาณ6 โมงแลงเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะมาเปิดให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เราก็จะเอาปิดฝาให้สนิทแล้วก็เก็บเข้าตู้เนาะค่ะ ในอุณหภูมิปกติ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส้มผักของเรา สีสันสวยงามเลยจ้ะ การที่จะเบิ่งว่าส้มผักเสี้ยนมันเป็นส้มไปนี่ สีมันจะเปลี่ยนเป็นเขียวๆเหลืองๆ แล้วก็น้ำส้มผักอะมันจะออกสีชมพู คันน้ำส้มผักเสี้ยนออกสีชมพูนี่แสดงว่าแบบว่าเป็นส้มแล้วแซ่บแน่นอนจ้ะ อันนี้กระถินน้อยมาเปิดหม้อประมาณ8 โมงเช้าเนาะ เฮ็ดแล้ว6 โมงแลงแล้วก็มาเปิด8 โมงเช้าประมาณนี้ค่ะ ใส่บักพริกลูกโดดลงไปเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้กระถินน้อยมี เมนูพิเศษจากส้มผักเสี้ยนมานำเสนอเนาะค่ะเป็นวิธีการที่ผู้ไทยกระถินน้อยบ่แน่ใจว่าภูมิภาคอื่น เคยเฮ็ดหรือว่าเคยกินบ่เนาะจ้ะแต่ว่าบ้านผู้ไทยน่ะเพิ่นจะเอาผักเสี้ยนเนี่ยมาเฮ็ด เขาเอิ้นว่ากระสูบค่ะหรือว่าถ้าจะเอิ้นภาษากลางน่ะจะเป็นแบบยำผักเสี้ยนดองหรือว่าผักเสี้ยนดองทรงเครื่องก็ได้จ้ะถ้าจะเว้าให้แบบสวยหรูเนาะ เพิ่นก็จะเอาผักเสี้ยน มาสับๆๆเนาะจ้ะให้มันแบบกะสับหยาบๆนะจ้ะแล้วก็ผักเสี้ยนที่ว่าเรากินบ่เบิดมันจะมีเศษของใบมันหรือว่าน้ำมันจั่งซี้เพิ่นจะเอามาปรุงเนาะค่ะ ที่นี่เนี่ยค่ะตรงเศษแล้วก็น้ำมันเนี่ยเพิ่นจะเอามารวมใส่กันแล้วก็เอาไปต้มให้มันเดือดค่ะก็คือเฮ็ดให้มันสุกเนาะ นี่จ้ะต้มให้มันสุกเดือดเลย เป็นวิธีการที่เพิ่นจะเก็บส้มผักเสี้ยนไว้กินโดนๆแล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำพริกกินคู่กับอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะ ผู้ไทยละฮ้องว่ากระสูบจ้ะแต่ว่าผู้ลาวตอนอยู่บ้านที่เป็นอีสานธรรมดากระถินน้อยบ่เคยได้กินเลยค่ะมาอยู่ผู้ไทยจั่งเคยได้กินเนาะ นี่ค่ะหลังจากที่เราต้มให้มันสุกเดือดแล้วเราก็มาปล่อยให้มันเย็นทีนี้เราก็จะปรุงเครื่องด้วยพริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ผงชูรสค่ะ นี่ค่ะใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ใส่ผงชูรสเนาะ จากนั้นก็คือเก็บไว้กินได้นานเลยค่ะมันจะบ่บูดบ่เน่าบ่เสียเนาะถึงแม้ว่าจะบ่ได้เก็บเข้าในตู้เย็นแต่ว่าบางคนก็จะเก็บเข้าในตู้เย็นเนาะจ้ะความเปรี้ยวมันจะส่ำเก่าแล้วก็รสชาติก็ยังคงเดิมจ้ะ นี่ค่ะเอาไว้ไปกินแบบคลุกกับข้าวเจ้าหรือว่าจ้ำข้าวเหนียวจ้ำ กินกับผักกับอิหยังก็ได้จ้ะ แล้วก็กระถินน้อยลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือส้มผักเสี้ยนถ้ามันเป็นแล้วถ้าพี่น้องบ่อยากให้มันส้มตื่มไปหน้าก็คือเก็บใส่ถุงหรือว่ากระปุกเข้าตู้เย็นเลยเด้อจ้ะตอนที่เราคั้นส้มผักเสี้ยนแล้วเนาะแต่ว่าอันโตอันยำผักเสี้ยนหรือว่ากระสูบนี่ก็คือเก็บข้างนอกตู้เย็นก็ได้ค่ะหรือว่าเก็บในตู้เย็นก็ได้ นี่ค่ะ พกไปไร่ไปนาสะดวกสบายมากๆเลยจ้ะ ยามบ่มีป่นมีแจ่วอันนี้ผู้ใดสนใจสั่งซื้อขนมจีนอบแห้งไปไว้กินกับตำบักหุ่งหรือว่าใส่น้ำยาก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้หรือว่าแอดไลน์ @พ่อน้อย123ได้เลยเด้อจ้า3ห่อ100ค่ะ